ชาวราศีสิงห์ทุกท่านในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านนั้น ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของดวงชะตา การงานการเงินโชคลาภและความรักก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกันเนื่องด้วยในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกรกฎ จึงทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นมีการเปลี่ยนแปลง หลายหลายหลายสิ่งหลายอย่างในช่วงนี้เรามาดูในด้านของการงานท่านใดที่ทำงาน อยู่ในช่วงนี้ถือว่างานของท่านนั้นจะดีไม่มีอุปสรรคอะไรทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานนั้นไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะมีงานทำที่ดีบางคนนั้นเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายเจ้านายยังให้การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์นั้นก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้าหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินเป็นทองมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกด้วย ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานการเงินในช่วงนี้งานที่ท่านทำก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ดี ดีกว่าในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนที่ผ่านมานั้นถือว่าดวงการงานของท่านจะไม่ค่อยราบรื่น ทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรบางทีบางครั้งก็โดนเอารัดเอาเปรียบโดนคนรังเกียจก็มีในช่วงก่อนนั้นถือว่าการงานนั้นสะดุดอยู่เรื่อยๆการเงินก็อีกเช่นเดียวกันมีจับจ่ายใช้สอยบ้างบางครั้งบางคราวก็ขาดมือต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นมาถือว่าในช่วงก่อนนั้นชาวราศีสิงห์จะดวงไม่ค่อยดีเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนั้นทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ แต่ต่อจากนี้ไปจะมีดวงดาวต่างๆค้ำชูให้ดวงของท่านนั้นมีความแข็งแกร่งเกิดขึ้นอาทิเช่นในช่วงของวันที่สิบเก้า จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนนั้นชาวราศีสิงห์ก็จะมีความกระตือรือร้นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางคนนั้นอยู่เฉยๆก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอีกในช่วงนี้ ถือว่าการงานนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาอยู่ตลอดในช่วงนี้ท่านอยากได้อะไรทำอะไรก็จะได้ทำดั่งใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนไปสมัครเขาไว้ ในเรื่องของการงานต่างๆในช่วงก่อนก็แลดูเงียบๆแต่ต่อจากนี้ไป งานการของท่านนั้นจะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใสทำอะไรก็ จะมีความสำเร็จท่านไปสมัครงานอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการ ในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นั้นนับว่าดวงของท่านนั้นจะเปิดให้ท่านมีโชคมีลาภได้อีกด้วยบางคนร่ำรวย ถูกหวยถูกเบอร์ก็เป็นไปได้ในช่วงนี้อาจจะโดน ก็อาจจะโดนรางวัลใหญ่ๆหรือว่าเลขใหญ่ๆก็เป็นไปได้ บางคนร่ำรวยรวยแล้วจะรวยอีกเงินทองจะไหลมาเทมาหาท่านอย่างไม่ขาดสายเรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้น ท่านจะไม่เดือดร้อนการงานก็อีกเช่นเดียวกันทำอะไรก็มีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีเมถุนนั้น ชาวราศีสิงห์นั้นก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน หยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการงานอะไรก็แล้วแต่บางคนชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการก่อสร้าง หรือว่าออกไปหางานรับจ้างอันนี้ก็ถือว่างานจะมีเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งทำอะไรก็มีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง เพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าในช่วงของเดือนกรกฎาคมจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นั้นให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน อันนี้อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นได้ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป การทำงานส่วนรวมอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นชิงไหวชิงพริบหรืออาจจะมีการโต้เถียงเกี่ยวกับการงานจะไม่ลงตัวกัน การทำงานร่วมกันต้องใจเย็นๆเพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ ในช่วงนี้ให้ท่านใจเย็นๆไว้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเป็นไปได้ให้ท่าน เอาหูไปนาเอาตาไปไล่อย่าฝักใฝ่ให้ จนเกิดเรื่องเกิดราวเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้ การทำมาหากินก็ย่อมจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นในช่วงของเดือนกรกฎาคมตอนปลายปลายเดือน ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ดาวอังคารเข้าสู่ราศีกันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางทีก็เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีบางทีก็เปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่มีให้กลับมามีหรือสิ่งที่เคยมีอาจจะไม่มีก็เป็นไปได้มีการสับเปลี่ยนกันในเรื่องของดวงชะตาแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนก็ร่ำรวยบางคนก็พอมีพอกินพอใช้ก็ถือว่าในแต่ละคนนั้นจะไม่เหมือนกัน ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ถือว่าชาวราศี สิงห์นั้นจะมีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเข้ามาหาท่าน ในเรื่องของคู่ครองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำอะไรก็ให้คำปรึกษาหารือกันได้ถือว่าความรักของท่านนั้นไปได้ดีไปได้สวยไม่มีการทะเลาะไม่มีการ เบาะแว้งอะไรกันจะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ชาวราศีสิงห์ในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ด อีกระยะหนึ่งจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะกลับมาฟื้นคืนดีอีกครั้งในเรื่องของการงาน งานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จอย่างสูงบางคนนั้นไม่มีงานทำก็ จะมีเพื่อนฝูงหรือว่ามี ญาติพี่น้องชักโยงให้ท่านไปทำงานได้ดีจะมีชื่อเสียงอีกด้วยงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีสำหรับท่านท่านจะมีโชคมีลาภในช่วงต่อไปนี้ชาวราศีสิงห์นั้นถือว่าดวงของท่านนั้นจะเริ่มพลิกฟื้นขึ้นมาในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนกรกฎาเดือนสิงหาคม ในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆอีกมากมายโคจรเข้าสู่ในช่วงของเดือน สิงหาคมนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบเจ็ด ของเดือนสิงหานี้ก็จะมีดาวพระอาทิตย์นั้นโคจรเข้าสู่ในราศีสิงห์ ซึ่งจะเป็นราศีของเราจะทำให้ตัวเรานั้นมีบารมีมีชื่อเสียงทำอะไรก็มีคนรู้จักมักจีอีกด้วยในเรื่องของการงานก็ถือว่าจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีคนให้เกียรติและมีคนให้กำลังใจชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงของวันที่สิบเจ็ดของเดือนสิงหาคมชาวราศีสิงห์นั้นจะภาคภูมิใจอย่างมากดวงท่านจะมีความแข็งแกร่งโชคลาภก็จะมีโชคดีก็จะเข้ามาหาท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้มักจะเป็นเงินเป็นทองการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภชาวราศีสิงห์ก็จะมีในช่วงของเดือนสิงหาคม ท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือว่าท่านจะลอง เสี่ยงกับในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาก็จะมีเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆก็ถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีขึ้นแล้ว ชาวราศีสิงห์นั้นหยิบจับอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจ และมีคนคอยสนับสนุนท่าน ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีมีตามมาในช่วงของเดือนสิงหา <coughs> ชาวราศีสิงห์นั้นจะลืมตาอ้าปากได้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขา เราก็จะมีเจ้านายคอยอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยส่งเสริมเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเราการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะไม่ผิดหวังทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ เกิดขึ้นการลงทุนอีกเช่นเดียวกันชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้จะลงทุนอะไรจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย การลงทุนนั้นไม่ว่าจะลงทุนในด้านของการซื้อการขายหรือว่า ในเรื่องของการทำอะไรก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวท่านทั้งนั้น ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์หรืออาจจะท่านจะชอบขายชอบซื้อในช่วงนี้ก็จะมีทั้ง สินค้าเข้าและสินค้าออกให้ท่านได้จับจ่ายใช้สอยอยู่ในช่วงนี้บางคนเป็นเซลล์พูดจาค้าขายก็จะขายดิบขายดีทำอะไรก็จะเกิดมาเกิดผลกับตัวของท่านในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีสิงห์นั้นจะมีแต่ความโดดเด่นในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีสิงห์จะทำอะไรก็ให้ท่าน รีบลงมือทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างก็ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายการลงทุนค้าขายก็จะมีความสำเร็จขายอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนคอยอุดหนุนท่านอยู่ไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์ก็แล้วแต่ รายได้ก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะประสบกับสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็นับว่า ท่านที่ฟัง คลิปของเราในวันนี้ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกรกฎาคม จนถึงเดือนสิงหาคมนี้นั้นก็ถือว่า ในช่วงนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านทางนั้นการงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาท่าน ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี